อ่าโอเคพี่น้องเนาะทางเฮากับมาฮอดเฮือนฮอดซานของทาง
มาฮอดแล้วเพิ่นก็ยังพักผ่อน
อ่า บ้านน้องปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ
บาดนี้
โดยเปิดภาพมากับพี่
พ่อกรให้หาทางอันให้พ่อกรนั่งพักผ่อนพ่อกรนั่งพักไก่ไป
ป้าเอา สบายดีเด้อทางพ่อกร
พักผ่อนสักก่อนจักหน่อยแล้วก็กินข้าวเพราะว่าทางพ่อเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเช้า
คนจะหาขโมยสูบบุหรี่อยู่ดิ มันจะติดเหลืองติดแดงก่อน
อ้าวสบายดีเด้อทางไหนเด้
โอ้ยสบายดีข่อย
อ
โดย
ลืมน้อยๆนี่แหละ
โดย ป้า
ตื่นกันพี่น้องเลย
ตะ เป็นอะไรบ่ได้พ่อแต่เฮิง
บ่ได้พอกันดน
สบายดีเด้
อยู่ม่นอยู่ตรงไห้ตรงหน้าเผื่อจะได้
อสบายดี
แล้วเบิดแล้วบ่บัดนี้
มาโดยสบายดีฮะ
แล้วเบิดแล้ว
แล้วหมดบาทนี่ฮะ
อืมเบิ่งได้ค่อยนะ
ยังแต่ดำนามียังเห็ดบ่เนี่ยอ้าวบ่จะบด
สภาพ
เห็นยังนะ
หยกโปมือสิเด้
เอาบ่เคยบ่เคยได้รถน้ำเพิ่น
โอ้ยสมพอจะว่าถามยังไงพอได้แต่ค่าสูบลม
อ้าวเนาะ
โอ้ขอยก็ว่าอยู่
ก็แน่นี่แล้วนี่
มึงแน่
เนาะ
โอ้ยยังวะ
เลือดจนออกโอ้ยหากระถูกเมื่อกี้นี่บ่
เลือดจะนอกพี่น้องเอ้ย
ให้มียาวะนี่
ยาแดงยาหยังบ่ได้ถือได้
อย่ามอง
แม่น
ติดซ้ำ
บ่บ่ได้เอามา
อย่ามอง ไม่ได้ถือมาติดถุงน้ำ
เลือดหยุดไหลแล้ว หยุดไหลแล้ว
หยุดแล้ว
เออหยุดเลย
ตื่นเต้น
จะจะมีกันบ่ถ้าเป็นที่เป็นจานนะ
เออ โอ้ย
เป่าให้แน่เป่าให้แน่
<laughs> โอ
ถามกัน้แบบนั้นบ่มีกันกันแนวอันติดหันบ่มีกัน
ย
เออ
เมื่อก่อนน่ะติดรถมาอยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้ติดมา
เออ โดยโดยโดย
มันหมดแล้ว
อ่าว่าเป็นยังเดี๋ยวสิไปเอาลูกปลาเพิ่น
ไป้าป้า
โดยโดยโดย
ให้อันพ่อกรหาพักผ่อนหาอันน่ะ
โดยโดย
หาบอนอยู่บอนนั่ง
กินข้าวกินน้ำแล้วบอกก่อนมานะ
เพราะว่าเพิ่นมา
ยัง
อืม
แต่เลิกจากการยังบ่ได้พักผ่อน
ยังซ้ำ อ๋อ
แม่นแม่น
มาตั้งแต่หกทุ่มพุ่นแล้วว่า
ป้า
<laughs> โดยอาทักทายลูกสาวก่อนโดย สบายดี
จ้าผูผู
ดีเอาลูกปลาเฮ็ดแล้วบัดนี้
ป้าบังแน่แม่มินตา
พันแพ้แล้วบัดนี้
ใช้แม่ไร
เพิ่นสิลูกสาวพันแผลให้มื้อนี้โอ้อ่า
มาจัดของกินด้วย
สายสายใหญ่ๆ
มาหา
เออ
เอายาใส่แล้วบ่จัง
มาดูว่าหาของกินลงก่อน
ยัง
ตอนนั้น
ว่าซั่น
ได้จังใส่เนาะ
ต่อก็ตายสาม
อันนั้นได้ลูก
ใส่ยาเมาก็ได้
อืม มี
เออยาน้อง
ใช่
ยังอย่าเมา
ป่ามาเมื่อนั้นได้หลายๆฮะลูก
อย่าเฮาเอามามื้อนั้นเด้เนาะลูกเนาะ
แคตเตอร์ก็มีน้องป่า
เตอร์ติดหัน
แม่นก็จะมีแผลแล้วก็มีเดียว
อ่าโถบาดนี้
อัดประตูรถ
มือก็สิขาดทางพี่
คนบ่เคย คนบ่เคยได้รถไง
ขาตั้งก็
ถามยามใดได้ราคาสูบลมมันกันแค่นี้แต่ว่า
แบบนี้แล้วอยากให้ลูกสาวอันน้องเบิ่งหะนะ
โอ้ยแล้วมีจังหวะเอา
ไม่
ปฏิเท
ลืมไปรอขนม
เลือดออกพี่น้องไอ้ฟอง
เออเด้อเด้อเอาของเด้อเด้อ
มา น้ำปลาปลารอดรถก็รอด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ของฝากของหยัง
ของเบิ่งได้ของฝากที่ว่าซื้อมาน่ะลูกป้ามาเอาลูก
มา มานี่
นี
มานี่มานี่ลงปลาลงพี่
่
ลุงเหิมซื้ออะไรมาหนูก็คงไม่รู้
เออ
มีสีชมพู
เอาเอาขนมนี้มาก่อนนู้นมานะ
สีฟ้าสีขาว
เอาแนวกินลงก่อนเนาะ
บ่นะเอาขนมนี้มาก่อน
แล้วสีทาหน้าต่างหนูไปไหน
เออ
ไม่รู้ป่าเพื่อนพี่น้องเลย
แปรง แล้วไอ้แปรงกับ
เออโหของ
ทางพ่อกรซื้อสีซื้อ
โอ้ไม่มีทินเนอร์ล้าง
พ่อกรซื้อ
หยังมาเรียบร้อย
ซื้อสีแน่มื้อนี้นะ
ใช้น้องเตี้ยไปใส่เลย
กับ ได้ยินว่าอันสไลด์สิเป็นมืออัน
ใคร
ท่าบ่
ทำอาหารว่าซั่น
สีตัวนี้
ไอ้เว้า
อะไรลูกอะไร
ข่อยเว้าบ่
นี่นี่นี่ โอ้หาคนไอ้
เอา
น้องมินตา
ไอ้หนูมินตาลูกมัน
สบายดีเด้อ
เอากับข้าวไปไปเออนี่เอาขนมไปเนี่ยเอาไปโน้ตเดี๋ยวจะไปแบ่งตรงนู้น
โดย เอากะก็อยากลองสีมือเจ้าเนาะ <laughs> โดยแต่ว่าซื้อมาหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกระเป๋าอันนี้มันจะมี น้ำปลาร้าเมืองไทย
โอ้
น้ำตาลเมืองไทย
หันลองเด้อมื้อนี้เด้อ
และพิเศษสำหรับ ประตู
อื
สว่านไฟฟ้า
ม โดยยอ
สว่านไฟฟ้า
มื้อนี้แม่ได้เอาซองเลย
ไฟฟ้ายังบ่ทันเข้าไฟฟ้าไฟฟ้ามาแล้วบัดนี้
แม่เอาซองได้ได้ยินว่าน้องลูกปลาว่ามักย่อว่าซั่นเนาะลูก
เลย
โดยผู้
จะมียอ มีฮอทดอก แล้วก็มีไข่ในต้มเอามาใส่ถาดลงเป็นวงกลม
สะดวก ง่ายขึ้นบัดนี้
ทำเป็นสองถาดก็ได้
ภาพเห็นยังที่ที่
เออ
ซื้อมาให้กินเลย
ตามตามถาดก็เรียกตามถาดเมืองไทยตามถาด ถ้ามีอาหารทะเลก็มีกุ้งปลาหมึกจะโอ้รู้สึกจะแพงหน่อย
มีไข่
ถ้าอยู่เมืองไทยก็สามสี่ร้อยห้าโลแพง
ขนม
ปิดหน้ามาดู
อ๋อถั่วหลายอย่างขนาด
ไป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 อืม
ไปโอเค
โอเคไป
หนาเทอะแล้ว
เอา อ่า
มันจะออกยาก
อ่าไผสิเอาน้ำมาดิ
มีแต่
มีแต่คนถือกล้อง
มีแต่มือกล้อง
ไปก่อนเดี๋ยวก็ค่อย เดี๋ยว อันไหนละอันอันช่างนี่ใคร
โอ้โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่า รถวิ่งไวมากหกโมงเช้า
โอ้ เลย
หกโมงมาถึง เห็นแล้วตกรถคันนึงมัวแต่ไปคุยกับ
อ๋อ
เจ้าของร้านหันมารถ
อ้าว บอกแล้วนะเพิ่นโจมไปด้วย โอ้ เบิ่งเบิ่งสร้างเพิ่นมีจักคนเด้เนาะ โดยเอาสบายดีเด้อ อ้าเบิ่งเบิ่งเอาอาพ่อกรเพิ่นมาเพิ่นซื้อเอ็มร้อยมาต้อนสร้าง โดยเอา โดยพอดีไปฮับพ่อกรเพิ่น พอดีเพิ่นว่าสร้างจักมีจักคนเด้อเพิ่นว่า <laughs> โดยโดย อืมเอาก็ห้องน้ำบ่วันนี้นะ
ครับ
อืม
สวัสดีครับ เอาบุญก็ไปถึง นี่นี่นี่ของฝากประตูอยู่ในนี่พักเที่ยงไปกินกันด้วยกัน
สบายดี
สวัสดีครับ
โดย
สวัสดีเด้อบ่ทุกคน
เออ ไหนละช่างจ้อยไปไหนล่ะ
เพิ่นก็เข้า
เลย
เข้ามาทักทายทางสร้างเพิ่นพอดีก่อห้องน้ำ
ของน้ำเพิ่นเฮ็ดทางนี้เนาะในพี่
อืมโดยโดยประตูเพิ่นก็สิออกข้างนั้น
ประตูนี่สูง เอ้ยไม่ใช่ประตูเนี่ยสูงเท่าไรร้อยแปดสองเมตร
อันร้อยเก้าสิบ
แล้วก็ที่
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
มันก่อก่อขึ้นไปมันจะขวางไอ้ตัวไอ้ ไอ้อะไร แก้วเหรอ ลูกแก้วโอ้ยอย่าคิดจะถูก ลูกแก้วก็ช่างมัน
ฮ้อนเนาะ
เออแต่ว่า
อ่ะลูกว่าลูก
มันไม่ถึงหลังคาใช่ไหม
อันนี้ปิ้งไก่แล้วเด้อ
มันมีลมแน่
ไปไปเตรียมโลดทันครัว
พวกปิ้งไก่ไปว่า
กินข้าวเด้
แม่นเพิ่นบ่ทันได้กินข้าวแล้วก็ไปเดี๋ยวจะทั้งเดี๋ยวทั้งแม่สิพาไปอันไปเฮ็ดกินนำกันเลย
บ้านผมก็ปิดนิดเลย
ไป
แต่มีรูออกเนี่ยคือไอ้ตัวที่ผลัก
โดยโดย ไปแต่งกับข้าวกันเด้ออ่ะสบายดีเด้อบ่กูกูคน โดยอ้าวสไลด์ก็บ่มาบ่
ไปเด้อสไลด์ไป
อ่าพอดีเอามื้อได้ลูกเอามื้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พุ่นละไปถือนำกัน
มาฮอดแต่เด้อพี่น้องเลย
อืม มาฮอดเฮือนฮอดซานของทางน้องปลาเลย
มา
อ่าตัวใดลูกใช้ใช้น้องเตี้ยนะ
อาณา
เตรียมมาบ้าน
โอ้
ไปจัดแนวอยู่แนวกินเพราะว่า
ข่อยข่อยคอซ่าน้ำนี่ขวดหนึงข่อยอยากกินน้ำแห้ง <laughs> เพราะว่าเฮานั่งรถมาหั้นนะพี่น้องเนาะบ่พอสิได้กิน อ่า โห ของหลายอย่างต้องไปอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อ่า รับต้อนเพิ่นก่อนบัดนี้ อ่า
เพราะว่าพอก่อนแล้วยังมาได้กินข้าวเนาะ
แม่นทางพ่อกรเพิ่นก็มาตั้งแต่
ให้กินหยังก็บ่ยอมกินพอก่อนเพราะว่าเพิ่นยันปวดท้องว่า
เช้า เพิ่น บ่แม่นกับอีกอย่างเพิ่นอยากมากินอ่าถ้ากินทางพุ่นแล้วเพิ่นก็สิบ่ได้มากินข้าวร่วมพากับลูกสาว
แม่นแม่น
เพิ่นอยากมากินข้าวอ่า
เพิ่นอยากมาถ่ายกินเพราะมัน
น้ำมัน น้องปลา
ลูกฟ้า
โอ้ยป้าแยงซ่อนหยังเด้นี่
แมงได้ละน้องค่ะ
โอ้มีอยู่บ่
หวานได้ค่ะสอนบ่มีมาสอนหลักบ่มีหยัง
อืม โดยโดยโดย อ้าวสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยประกันเฮ็ดไปสั่งเด้นี่
นั่งอยู่
ใช้สารน้องมวยไปทางใดเลย เมื่อบ้านน้ำกัน อ้าวเซฟอาหารทำ ทำกับข้าวเพิ่นน้องติ๊กได้สะ
น้องหมวยบ่อยู่ อ้าว
อ้าว
เซ็ตบาด
<laughs> เออสงสัยน้องปลาเพิ่นสิได้เฮ็ดกับข้าว
เอาน้องปลากับอ่ะแม่แม่นี่แหละปะ เป็นแน่ใด
โดย
ฟืนไฟดังละบ่หรือจังใด
กะ
อืม แน่นะท่าน
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดท่าเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ แม่เฮ็ดหยังท่านะ
มีอย่างเนาะนี่บอก เบิ่งกันพี่น้องเลย
มันยังไง
โอ้เรียบร้อยเลยได้นี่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 
โอ้ซุปหน่อไม้
ซุปซุปบ่หรือขั่ว
สิซุป
อืมอันนี้ต้มไว้ซื่อๆเนาะ ต้มใส่น้ำยานางเรียบร้อยพี่
อืม
แล้วแล้ว
น้อง อืม
แล้วแล้ว
มีแต่ห้ามาปรุง
บัดนี้
รับประทานได้เลย
อืม
มีแต่มาปรุง
บัดนี้แหละอ่าเพิ่นเล่าว่าเมนูแบบเอามาหุงบ่บ่
มีหมังฮงแล้วก็ให้ตำ
มาหุงเดี๋ยวมักดอกกอนะ แม่น
ตำใส่กับอันน่ะ
แล้วก็ไปไปไปต่อยเอาเด้อลูกเด้อน้องมินตาเด้อ โดย บ่ปลาแดกเพิ่นก็ซื้อมาแล้วแม่เอ้ย
มีแล้วบอกปะเด็ก
เพิ่นน่ะมีเรียบร้อยเพิ่นน่ะแป้งนัวน้ำตาลปลาแดกแบบว่าเพิ่นอ่าเอามาครบแล้วเพิ่นว่า
โอ้อยู่ในท้อง เกียมเรียบร้อยแล้วอืม
เตรียมมาแล้วเนาะโดย มีแต่ รอรับประทานอาหาร เที่ยงพร้อมๆกัน
เลย
เพราะว่าอุปกรณ์เพิ่นมาฮอดกะเพื่อมาฮอดคือว่าเลยเนาะเดินทางมันก็บ่แม่นใกล้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามีมีหลายแน่หลายบอนจอดแน่บ่หลายบอนแว
แม่น โดยโดยพวกเพิ่นก็ดียังอ่าพูดคุยกับอ่า เบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านของน้องปลาพี่น้องเอ้ยหลายๆคู่หลายคนพวก เอฟ ซี ก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย อืม ป้ามา บ้านลูกสาวนี่ได้โชคได้มานเนอะ
อ๋อเดี๋ยวเขาขึ้นไปเอายาเขาไปเอายาก่อน
มีแต่อันเอายามาใส่ แล้วก็พัดนะ
แมน
โอ้ย
ปวดได้ มึง
คนข้าว
ประตูรถอันนี้
ตื่นเต้นแฮง
ตื่นเต้นแห้งอ่าทางพ่อกรเพิ่นมาหาลูกสาวเด้
ยามาใส่ให้อันน่ะมือแม่แก้วเพื่อนพี่น้องเลย
โอ้
อ่ะเห็ดเองนะ
ปลาถุงยาไผสิเฮ็ดเป็น
จักแล้วเขาจะบ่เคยเนาะจักแล้ว
บ่ อันใดน้ำล้างบ่ตัวนี้
ยา
แม่นน้ำยาล้างแผล
ตัวใดน้ำล้างนะ อ้าว
อืมล่างเลย
พี่ช่างมัน
มายังนะโอ้ยอันนี้เจลล้างมือนี่
ลองเป็นหมอมึงดูลูกมัน
โอ้
มื้อนี้น้องปลาสิเป็นหมอแล้วมื้อนี้
ย
น้องหมาอ่ะน้องหมา
<laughs>
ขอโทษอะไรๆน้องปลา
เอ้ย
โอ้ยบ่ผิดบ่ถึงแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี่นะพากันเมื่อยแห้งเนาะ
อืมมายังนะ
บ่แม่นหิวข้าวแล้วบ่แจ๊กว่านี่นะ
ยา คือยาหยังวะ
ฮะ
คือยาแก้แพ้คือหยังเนาะ ใช่ป่ะปะ
บ่มีบ่แน่ยาแดงยานั่นฮะ
นี่ยาแดง
พอแล้วสำนี่กระดูกเลย
อืม
อืม
เอาใส่ยาแดงแล้วก็พ่อ
อืม
แม่นแม่น
สดนะแหละสดสดร้อนๆเลยเด้นี่ เอา เอ้
ขอยเลยปวดได้ก็แบบนี้น่ะเนาะ
ย อ่า
จะเพิ่นไปจับได้ได้จังว่าไป อันนี้
เอ้าจับกำบ่วาง
พากันเฮ็ดหยังเด้บาดนี้
อืม
โดยอาสบายดี อ่า
โดยสบายดีเด้อหากบ่ได้สบายดีบ่สบายดีปานใดว่าสุกเอ้ย
เป็นหยังละบาดนี้นะ
ประตูรถนี่
เจ้าคือบ่ให้รถปะแก้ว
บาด
ว่าสิให้อยู่เห็นหลายคนได้
เพราะว่า
<laughs> สบายดีทั้งน้องปลาเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
มันค่อยให้รถมันค่อยนะ
สบายดี
ปลาเพิ่นเฮ็ดให้แม่แก้วเพิ่นพี่น้อง
เพิ่นเป็นหมอเด้อมานี่นะ
อ่า
ขอเป็นหมอจักมือ
แต่อันแล้วดำหน้าน่ะขึ้นมาเป็นหมอบัดนี้
<laughs> พอเป็นมอยจักมือเพิ่นวะ อื
ใครแต่ดำหน้าแล้วเนาะ
ม แม่น
บ่สั้นแล้วแม่นเล็บนั่นแหละดำหน้าบ่ได้เลย
โอ้ยข่อยก็ได้พักผ่อนได้แล้ว
อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้
ไปทางพอสุกคนจมมาแล้ว
แต่ เจ็บมือสิถ้ารอกินสิมือลูกน้องลูกปลาได้บัดนี้บ่ได้เฮ็ดน้ำเพิ่นเนาะ
เฮ็ดหยังอะน่ะ
เฮ็ดกินเพิ่นสิเฮ็ดกินเด้มื้อนี้
เฮ็ดกินบ่ โอ้พิเศษ
เลย
ทางพ่อกรเพิ่นมาบ่มื้อนี้เนาะเพิ่นก็ดีมุกดีใจว่าซั่นพี่
แม่น
ดีใจอยู่ว่าลูกพ่อกรมาหา
น้องเอ้ย
เป็นอะไรความรู้สึกลูก
ความรู้สึก
ดีเจอจ้ะ
โอ
ดีเจอ
ดี้เจอจ้ะ
สบายดีเด้อทางนี้
น้องมินตาสบาย
อ้าวน้อง
น้องมิตา
ดีลูก
มินตาคือบ่สบายดีดอกโอ้
เฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
ทับอีกก็ได้ครับ
อืม
ฝันดีอยู่บ่เมื่อคืนนี่
ทันอยู่บ่
ฝันบ่เพิ่นสิมา
บ่นะมีแต่นอนละเมอแหละ
เพราะว่าเพิ่นโทรมาบอก
น่ะมือได้ได
นี่ตื่นนอนมีตาห้องคือหมาหอนนี่
โอ
เอ้า
เอา
้สร้างเว้าแบบนั้นบัดนี้
อย่าว่าพัน พันวีดคิง
นอนน้ำกันบ่
อื
มี
ม
อ๋อ
เพิ่นบิดคิงเพิ่นห้อง
อ่าขอบใจขอบใจ
อ้า ข่อยก็บ่แต่ว่าหมาหอนแล้วแต่ว่า
อ่า
เสือเลยอันนั้นเลยน้ำกันเลยเห็นบ่
บอกแล้วข่อยก็บ่เหลือแล้วข่อยเลยอยากเอาหอนอัดปากเรา
<laughs>
ข่อยอยากเราหายใจบ่ออกซื่อๆ
เอ อ
อ
เออ่
อื
าเพิ่นก็มียาครบพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ม
อืมนี่บ่ฮู้ยาอิหยัง
อืม
เอาอันเดียวกัน
ยายาน้ำเหลือง
ใส่เรียบร้อยแล้วมันบ่
เออ
กินนี่น้ำแดงบ่
น้ำแดงคือกัน
โอ้ตัวนี้น้ำเหลือง
ใส่เรียบร้อยแล้ว
ใช้ไปเอาแล้วบ่มังฮงนะลูก
เอามาแล้ว
เอามาเรียบร้อยเออ
นั่นเลยจ้า
ผู้เพิ่นห่อแล้วผู้
อ๋อ
ห่อแล้วบ่หมกฮุงกะ
กำลังกำลัง
ฝึกกำลังห่อเดี๋ยวขึ้นไปจะ
อ๋อตัว
ไปส่งกระติกมันเพิ่นก็ได้
แม่นแม่นไปดอกอันนี้
ขึ้นหาเฮ็ดอยู่พวกกิน
เออ
เนาะกำลังคั่ว
บัดนี้
ไป
อยู่คั่วกินว่าซั่นเด้
เฮ็ดอยู่พอกินให้ทางพ่อกรเพิ่น อ้าผู้
พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อ
ทางน้องเตี้ยน้องมวย
เบ
อ่า
สบายดีน้องเตี้ย น้องมวย
สบายด
แต่ทั้งแม่ใหญ่เฮาพี่น้องเอ้ย
สบายีดีเด้อน้อง
จัดการเด้อชูเจ้าไผสิเป็นเซฟมื้อนี่
เตี้ยเอ้า น้องเตี้ยคือว่าไปคุดจิโร่เมื่อกี้นี่
บ่แม่น
ฮะ
น้องติ๊ก
น้องติ๊กบ่โอ้ลง
แม่ เอออืม
มา
ห่อน้ำกันโดยมันจังได้ไว
ช่วยกันช่วยกัน
เนาะ ช่วยกันพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมวย
ไหวไหนผู้ให้คนผู้ให้มานี่ดิผู้ให้ไปไหนนอคนผู้ให้นี่นอ
คนผู้ห้าแล่นนี้เลย
เออ
ให้คนผู้ให้น้องมวย
สติ๊กไปคุดจิโร่แล้วพอ
อืม
เอาละ
ทางนี้อ่ะน้องเตี้ยสบายดีปะลูกนะลูก
อ่ะอันนี้ไม่ได้มาฝากน้องปลาเด้อมาฝากส่วนรวมเด้อ
เอา ส่วนรวม
เออ
โอ้
นี่มีผ้าเช็ดหน้าด้วยวันนี้ก็ร้อน
<laughs> ส่วนรวมทั้งนี้ก็ได้ยินได้
<laughs>
<laughs> จื้ออยู่
ไหนล่ะ
อ้าวใช่
ไม่ตู้
มาพี่เด้
กางเกงสองตัวขาสั้นเจ้าของใส่แน่นเปี้ยเข้ามา
อ
ทางน้องมวยสบายดีก้อนเลยลูก
สวัสดียังหมวยด้วยอ่าเอาให้ทั่วน้องหมวย
เออ เห็นพระอาจารย์ท่านมาให้หลายอย่างก็เลยซื้อมาแล้วก็ถือมาเลยดีไหมอันนี้อะไรเอ้ย
โอ้อีหยังเด้นี่อ๋อโอ้
อะไร
โอ้
โอ้น้ำปลา
อ๋อน้ำปลา
อันนี้ใส่ใส่มากเค็มมากนะไม่ใช่ใส่มากแซ่บมากนะ
<laughs>
ใส่มากเข้มลาย
น้ำเค็ม
อืมน้ำเค็มใส่ลายลายกับเข้ม
ปลาร้าปลาแดก
แล้วปรุงรสไปแดกปรุงรสเนี่ยขึ้นราคาเนี่ย
ผงผงกับผงชูรส
โอ้
ตอนนั้นไม่ถึง
อะไร
อันนี้อันนี้ใส่ใส่มากใส่มากบ่ตัวนี้
ร้อยบาทตอนนี้ร้อย แต่มากล่วงมาก
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
น้ำปลา
โอ้ย
โอ้เดี๋ยว
อ๋อ
เขาก็เขาก็
เพิ่นว่านักน้ำปลาเนาะ
พูดแบบว่ากันไว้ไม่ให้กิน
ละลายเนาะ
นักน้ำปลาเพิ่น
เยอะมันเปลือง
มันเป็นน้ำปลาเนาะ
น้ำปลาสีนี้เห็นบ่าวยาวเนี่ยใช่ไหมวันนั้นตำส้มใครทำเออทำกับใครวะไอ้ปลาแล้วน้ำปลาเนี่ย
อ๋อ น้องปลาแม่นแม่น
โอ้ยมันเค็มกว่าน้ำปลาน้ำตาลใส่จวก
แต่เยอะเลย
ตาย
ทั้งเค็มทั้งหวานว่ะนี่รสชาติ
ปลาร้าเป็นกระปุกใช่ไหมน้ำหมวยมาเนี่ยโอ้ยจะขูดยองกินหมดก็ไม่ซื้อมาใส่เขาเขา
เออ
เลย
อ้าวไหนล่ะหนูเตี้ยล่ะลูก
เตี้ยบ่
หนูเตียอยู่
เอาเอาของขึ้นไปบนบ้าน
น้องปลาบ่ เอาเอาเอาขึ้นลูก
อันกางเกงเนี่ย
อืม
ให้ประตูแจกมันจะให้ใครกันแล้วแต่เอานี่ใส่ถุงเอาไอ้
ให้อันนี้
เอาขึ้นเอาใส่ถุงนี่นี่
เอาใส่
ขึ้นเอามิตาขึ้นลูกอืม
นี่นี่นี่
หมดยัง
เก็บใส่ถุง
ปลาไปไหน
ปลาอยู่
ไอ้
ปลาน้องปลา
ข้างบน
น้องปลาอยู่
วันนี้แก้วน้ำเวลาเขาถือน้ำไปกินเขาต้องใส่แก้วน้ำ
ใส่ถุง
น้องปลา
พิเศษ
ลง
ลงมาได้ลูก
น้องปลาลูก
มันจะได้เย็นและร้อนใส่ได้หมด
มาเครื่องน้ำพอแล้วป้า
โอ้
อันนี้
มีแก้วพิเศษ
กูก็จะเอาไปล้างหน้าแปรงฟันเป็นทันแล้วหมดละโอ้ยาละยองตก
น้ำตก
เอาเบิ่งดู
จะใส่น้ำเย็นก็ได้ใส่น้ำร้อนก็ดีเหรอ
เย็นก็ได้ร้อนก็ได้
โอ้
อันนี้อันนี้ก็แถมมากับธนาคารกรุงเทพ
ดีใจ เปิดออกมา
ของธนาคารกรุงเทพผู้ใด
อืมเอาส้มตำส้มตำ
แท้เลย
ถ้าใส่น้ำร้อนก็ร้อนทั้งวันถ้าใส่น้ำเย็นก็เย็นทั้งวันน่ะ
ของแท้
มันจะ save เวลา
เมื่อหาน้องปลาทางใน
ไม่มีน้ำแข็งอันนี้ของประตู
ตักไว้ละ โอ้คักจังเลย
อืม
อะไรอ่ะ
สวรรค์
โอ้โ
สว่านไฟฟ้า
สวรรค์
ห
โอ
สะวัน
้
แต่ว่าพ่อเขาจะถือขึ้นมาเองเลย
มันจะมีมันจะมีช่างก็จะรู้มีฐานชาร์จเนี่ย
สว่านแบบใส่
สวรรค์แบตเตอรี่
อุปกรณ์
ใส่แบต
บ่
สีสีแดงก็ยังไม่เต็มสีขาวเอ้ยสีเขียวก็เต็ม
แบตติดตัวเลย
เราเสียบ
ยิงบานยิง
หมดก้อนนี้เอาก้อนนี้
ยิงน็อตบานได้เรื่องเลยแบบบ่ต้องใช้ไฟฟ้า
อุปกรณ์
ยิงยิงขอบปูใช้ได้หลายงานเราจะใช้
อุปกรณ์ทำเฮือน
ยอดเยี่ยมเลย
แล้วจะเราจะใช้ทำอะไร
อะไร
แอปแอปแอป
ยังอีกเบิดแล้วบอกว่ายังไงบ่
เฮ้ย นะ
มีหยังอีกเด้บัด
แม่
ฮะ
แม
โอ้
่
ใช่ไหม
<laughs>
เออ กุญแจนะแยกเป็นสามพวงนะ
อ่า
พวงหนึ่งใส่กระเป๋า อีกพวงหนึ่งหนูถือติดไปขายกุญแจบ้าน อีกพวงอีกพวงหนึ่งก็ฝากประตูไม่ตู้ไปก็ได้
คุณตา อ่า
อย่าเอาไปรวมกันถ้าหายแล้ว
ยุ่งเลย
ไม่มี
เอาสารเลย
ทุบ <laughs>
ต้องไปทุบอย่างเดียว
อย่างเดียวสหาย
อืมต้องดูแลดีๆเนาะกุญแจไขเฮือนไขบ้าน
ต้องแยกออกเคยเคยเม้นมาในว่าให้
โดย
แยกออกเป็นสามชุดทีนี้ว่าเออเราก็ลืมถืออีกห่วงวงกลมอ่ะ มีไหม อ่าอันอันอยู่บ้านก็เอาถ้าไม่มีก็เอาเป็นผ้าผูกหรืออ่าพอฟางอะไรนะลูกนะ ผูกเป็นฟางแล้วก็ฝากไปตู้ไว้
กินน้ำมัน
อีกอันนึงก็ไปขายนู่นอยู่นู่นพอ
โอ้
ขายเสร็จหนูก็เอามาเก็บไว้ที่นี่เป็นกระเป๋าแยกกัน
สมมติจังว่ากินหยัง
กินน้ำมัน
มันว่ายาดอง
คือคือกินน้ำมันบ่
กินน้ำแดง
เนี่ยน่ะ แต่ฝั่งไทยเรียกยาดองเนี่ยน่ะ
น้ำมันแอดชัง
เกือบไป
กินทวนทวนอยู่คิดว่ากินหยัง
นึกว่ายาดองนี่
แต่ซื้อธรรมดาธรรมดาก็ โอ้มันอยู่ในร่ม
เลย
ไม่ยาวเกินไปหนูก็ลองไปดูไขดู
โดย
เพราะช่วงนี้มันจะเกาะกันระหว่างลูกบิดกับ ไอ้ตัวนี้ที่จริงน่ะเอาใส่ สูงสูงก็ได้ นะนะหูยูหูอะไรนะเหล็กนะประกับกัน
ผมก็ตายบ่
ฝาตูนเนี่ยไปซื้อไปซื้อไม่ไม่เป็นตัวแบนมันเป็นตัวโค้งๆหน่อยเวลางับมันจะกักกันนิดนึง
อ๋อ
อืมก็เข้าใจมือใหม่หัดขับต้องให้อภัย
อ่า
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ค่อยค่อยเป็นค่อยไปนะ
เบาแล้วครับ
โดยอ้าววันนี้น้องปลาขอบอันนบมือขอบคุณพ่อได้ไหมลูก
เบาแล้วครับ
ซื้อของมาฝากเลย
เออ
<laughs>
จ้าจ้า
เด้อสิซื้อเกิบมาฝากแล้วก็ซื้อหลายสิ่งหลายอย่าง
เอออ่ะ
โดยน้องให้พ่อกรอยู่ดีมีแห้งเนาะ
โอเคโอเค
พอก่อนกันนั่งพักผ่อนบัดนี้
เนาะโอเคทางเฮาก็ได้พี่น้องเลย
เดินทางมาไกลๆเลย
อาสวัยเนาะให้เพิ่นนั่งโอ้
เดี๋ยว
ให้พอก่อนนั่ง
โอ้เพิ่นสิขึ้นนั่ง
วันนี้
พักผ่อนก่อน
พักผ่อน
ประตูมา
พี่น้อง
อยู่พุ่น
จะจ่ายเงิน
เลย
ค่าไฟให้ประตู ไหนตัวไหนหัวคอห่านแตกนั่นใช่ไหมนั่นน่ะ
แม่นบ่น้องปลา
ตัวไหน เออ
ตัวนี้มันแตกแล้ว
ก็น่าจะยกเวลาทำงานก็น่าจะยกหนีไปไว้ ขึ้นมาไว้ใน บ้าน
แล้วก็หาที่รองเนาะ
หลายตังค์หรือเปล่าเนี่ย
หาที่รองไว้บ่ต้อง
ไม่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  ไม่แพง
เออพอซื้อมาแทนแล้ว
เออคนไหนทำแต่คนนั้นจะทำชดใช้
โอเคพี่น้องเอ้ยทางบ่สุขก็จะให้ทาง
อ่ะทางเฮาก็สิได้ลาทางน้องปลาก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีได้อลูกเด้อสบายทางมินตาโดยให้ทางพ่อกรเพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะเพิ่นหากลับมาฮอดมาถึงพี่น้องเอ้ย
ดีใจอยู่บ่ลูก
หากกลับมาฮอดทางอ่าฮอดเฮือนของน้องปลาเพิ่นท่านให้เพิ่นซะเมื่อยซะหยังแล้วก็กิหากินข้าวกินน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต้อนรับเพิ่นก่อนเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอทางสาวแก้วก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก็พ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อ